ครับผมเคลียร์พื้นที่แล้วล่ะ
ชุดนึงนะจ้ะ
ชุดปลายปูดหอดมา เริ่มไปแต่พีโหลด
โมเมนต์ปลายขาวสิบ่
ปลายขาวนั่นงามเลย
หลังเขียวก็มีปลายขาวก็มี
ออกกวนออกรุ่นเนาะ โอ้ยดอกใหญ่คัก
สุกอ่อน
ดอกใหญ่ดอกหนา ดอกงามดอกสวย เห็ดเมืองไทยครับผม
ค่ะ เห็ด
โอ้ยคืองามคัก
หลังเขียวเนาะจ้ะ
หึ
คักแล้ววันนี้
หลังเขียวบ่
โผดโพ
โผดโพ โผดโพแท้โผดโพว่า ของแท้บ่นี่
ของแท้
คอนซี่เนาะ
คอนซี่
ครับผมเก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดครับผม
แม่นจ้ามาพอกันในวันที่30 ตุลาคม พ.ศ. 2568เด้อจ้ะ
พิกัดไม้ครับผมบ้านน้องเม็กหมู่ที่4ตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มาเก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อมื้อนี้ก็ยังตามหาเห็ดบดเห็ดลมคือเก่าเด้อครับ
แม่นจ้า
มื้อนี้จักสิพ่อดอกใหญ่ดอกงามดอกหนาคือหมู่บ้านจักบ่ครับผม เพราะว่าเห็ดก็ออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ
จ้า
ครับผมไปลุ้นไปชมน้ำลูกน้ำหลานครับสิหมานบ่มื้อนี้
ลังเขียวเนาะจ้ะ
ลังเขียวครับ
แต่ว่ายังสูบนิ่มเด้อจ้ะ
ครับ
ปื๊ดดอกเห็ด
ดอกใหญ่ดอกงามดีเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นไม้ขยอมเด้อครับ ปลายขยอมครับค้อนเพิ่นบ่ทันออกแต่ปลายหักเพิ่น
พอดีสูบอ่อนๆ
แม่นครับ ค้อนเพิ่นค้อนบักใหญ่แต่ว่าบ่ทันออก ไปตัวอันเดียวกันล่ะ ค้อนสี่บ่ตัว
แม่นจ้ะ ปาดดอกเห็ด
ปลายขยอมเด้อครับ
ปลายขาวเด้อจ้ะ
นี่
อุ้ยดอก
ดอกงามครับ
แม่นจ้ะ
ดอกใหญ่ดอกหนาดีเนาะ
หลังเขียวก็มีปลายขาวก็มีเนาะจ้ะ
เริ่มแล้ว
เลือดเขียวแล้วมันนี่
เริ่มเป็นเห็ดสุกละส่วนมาก ขั้นฟุกอีหลียังสิไปพอเห็ดแกงครับผม สามดอก สองบ่
สอง ปาดดอก
ดอกงามเนาะ
มันมีแต่เห็ดสุกเนาะจ้ะ
แม่นครับ ฝนก็ตกลิ้นคู่มือเด้อครับช่วงนี้ ก็ปล่อยแล้วครับ
หลังเขียวเนาะจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่าสุกเหนี่มเด้อจ้ะ
เป็นหลังเขียวครับผม แต่ดอกงามงาม
แม่น
เป็นขอนซี่เด้อครับ
ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ
ครับมื้อนี้หาต่อ แต่เขาบูเขาลุยแน่ครับมื้อนี้ ลุยนะปลาบูปลา
มันหาเพิ่นเหลือ
แม่นครับ ปลาใหญ่ ก็ปลาหลวงๆก็เขาบ่ทันได้เขาครับผมก็ว่าจะเข้าไปอยู่ แล้วบ่น่ะ
แม่นจ้ะ สุดเลย
โอ้ย นี่เด้อครับ ให้น้องเพี้ยนเปิดก่อนครับข้าวหนึ่ง บ่เปิดบ่เห็นเพิ่น
สุดเลยหน่อยเนาะเป็นค้อนหลอนเนาะ
แม่นครับ หลายอยู่ ครับผมเคลียร์พื้นที่แล้วล่ะ
สุดเลยนะจ้ะ
ชุดปลายปูดหอดหมด เริ่มไปแต่พีโหลด ไปเฮ็ดซุปเด้อครับ
แม่นจ้ะ
หัว ยังไออยู่ตัว
มันนี้มานำหาคือเก่าเนาะจ้ะ
แม่นครับ ตามยังลุยยังค้นหาอยู่ครับผม เพราะว่ารอบหน้าพ่อสิได้ย่างใส่ถือง่ายๆ
จื่อค้อนเพิ่นไว้เนาะ
แม่น รอบนี้หาขอนไม้ไปนำครับผมเพราะว่าขอนเก่าก็เริ่มผุเริ่ม คันผุแห้งก็บ่ออกครับผม คัน พอดีก็ออกหลาย ก็แล้วแต่ขอนเพิ่น อู้ดอกงาม ถือว่างามเป็นขอนซี่เด้อครับนี่
ยังสูบแสบเด้อจ้ะ
แซ่บอยู่ แซ่บ พอกินอยู่ครับ
เป็นบ่ทันแห้งเนาะจ้ะ
แม่น ใส่ถั่วใส่ อุ่นเส้นครับผมผักแพรว หอมๆ แซ่บๆ
ลูกหยังดูดิ
ของกินของอยากครับผม ที่สำคัญปลอดภัยไร้สารพิษ เก็บไว้ถ้ากินเบิดปีครับปี
รุ่นนี้เอาไปตากไว้เนาะจ้ะ
ครับตากไว้พึ่งไว้ ย่ำอยากก็มาแช่น้ำมาน้ำเพิ่นว่า
แม่นจ้ะก็อ่อนคือเก่าเนาะ
ครับมาแล้วจะค่อยเอามาต้มมา ให้เพิ่นอ่อนแล้วจะค่อยเอามาตำมาฟักครับผม เก็บกินได้เบิดปีครับย่ามขึ้นอยากก็เอาออกมากินโลด ใส่ถุงใส่ ภาชนะดีๆไว้ ของกินกระแสบอยู่น้ำผู้มักพี่ดอกหนึ่งกลายไปเลย อยู่หมองเก่าหั่นละ ครับ ลมเลย ครับก็สิมุบุสิหมุนหาอยู่แถวนี้แหละครับซะก่อน ปัญหาได้จักตา ว่าปลาใหญ่ปลาแปนเพิ่นก็ส่วนมากก็เขา เกือบทุกคนเนาะน้องเพี้ยน
แม่นจ้ะ
ปลาเนี่ยนี่ก็บ่ค่อยเข้าครับเพราะว่า ค่อนข้างโคก ทึบ
เอาไปตากไว้เนาะจ้ะ
ไปยากมายากนี่ครับสังเกตเบิ่งปลาบ่ค่อยมีคนเข้าแม่น ไปแล้วเด้อครับ น้องเพี้ยนเพิ่นก็หาไปทางเพิ่นอยู่ ขออนุญาตเก็บเองเด้อครับ เป็นรังเขียวครับผม เป็นเห็ดสุกคือเก่าเด้อครับ เพราะช่วงนี้ก็ ลาเลยมีแต่สิออกใหม่ครับผมบัดนี้ เพราะว่ารอบแรกไปแล้วครับเห็ด รอบแรกออกเรียบร้อย จักหน่อยก็ออกใหม่เป็นเห็ดน้ำหมอกบัดเด้อครับ ผมเพิ่นเอาถึงบ่
บ่ถึงเด้อ
ตัวนี้ยังปลายขาวอยู่เด้อครับ ยังงามอยู่ครับผม แดด เอาอีกดอกนึงเต้นอีก โอ้ไง ไปเลยไปเอาทั้งล่างทั้งหลัง นี่ดิ จังเห็นลายดอกอยู่ ฮะ
จริง
เอาเก็บเลย เซ็ตสุปตัว ล้างเขียว ไม่แค่นบ่น่ะ ไม่แค่นหินบ่ลำ
แม่น
โอ้มันสิออกบ่รอบหน้า ให้ปลาได้สั่งนี่
คันเฒ่าแล้วก็หยาบแน่เนาะ
ก็เป็นแนวนี้ล่ะเห็ด ท่านดอกแก่สิเอาไปสูบ <laughs> โอ้คืองามเลยทางนี้ โอ้งามครับ มันสั่นเลย พออีกแล้วครับ คอนบากคอนกระบากหน่อย ปล่อยแล้วครับ คอนนั่งดำบ่นี่
สี่ป่ะ
นั่นละจังหวะ ให้ระวัง
<laughs>
คือคอนสี่อยู่ครับ
สี่ได้
สี่นะคือ
น้ำได้นี่
น้ำเลยแมว เอาหมูมีน้ำ
เอาเบิดนี้
บ่เอาหมด ปีถึง
อู้
น้ำด้วย
เกาะแล้ว
น้ำเล็บแมว
ดอกใหญ่ขนาดมาจ้ะ
แม่น
เบิดแล้วบ่
เบิดเลย ออกแล้วเด้อครับคอนหนึ่ง
สุดคอนเลย
คอนสี่ คอนสี่ป่ะ
แม่นเนาะ
คอนสี่ป่ะ เก็บเลยไหม
เอาตา มาแต่สิบ่หมานเนาะจ้ะ
หมาน หมานคือเก่า คนเคยหมาน
จะสิมาน้องมาหลาย
คนเคยหมาน
บ่แม่นปลายขาวสิบ่
ปลายขาวนั่นงามไหม
หลังเขียวก็มีปลายขาวก็มี
ออกกวนออกรุ่นเนาะ
เก็บออกให้เพิ่นออกใหม่
ครับ
รอบสิมาเนาะจ้ะ
รอบสิมานำใส่โหลด ปองเคยย่าง ทางเคยเที่ยว <coughs> เลาะหาเลาะเก็บเป็นไง ซุปล้วนๆครับ
แม่นจ้ะแกงบ่ได้
มันเป็นแบบซุป ดอกบัวใหญ่เนาะม่วน
เพิ่นออกทีโพด กินได้เบิดนะจ๊ะ
แม่น หูสางคนละอิหยังเนาะหูสาง ฮึ อิหยังหูสางหูสางได้ยินว่าหูสาง
คักแท้
ไอ้
โอ้ย
อู้คือไง ปั๊มมือใส่เบิ่ง
คักคัก
เห็ดหยัง
เห็ดยักษ์
โอ้ยดอกใหญ่คัก
สุกอ่อน
ดอกใหญ่ดอกหนา ดอกงามดอกสวย เห็ดเมืองไทยครับผม
คัก
อู้ทางนี้เป็นหลืบเป็นสันอยู่
เป็นสันเลย
นี่
เปื่อนนี่
เปื่อน เห็ดฝนตกห่ำ โอ้ยถอยๆนะ เก็บออกเลย ดอกแตกทึ่งๆนะ ทีมรถ โอ้เต็มกระตาหยัด
เห็ด
ๆโอ้ยคืองามคักแท้
หลังเขียวเนาะจ้ะ
ฮะ หลังเขียว
ขากแล้ววันนี้
หลังเขียวไป
โผดผู้
โพดโพ่ โพดโพ่แท้โพดโพ่ว่า ของแท้บ่นี่
ของแท้
คอนสี่เนาะ
คอนซี่
ครับผมเก็บเห็ดงามๆน้ำหลุงน้ำหลานเด้อครับ เต็มแล้วละกระตานี่
เต็มซองหน่วยเลย
เต็มสองหน่วยสองหน่วยแล้ว
อุ้ยเป็นสันๆเลย
ใส่ อู้ออกอ้อมครบเลย อู้ดอกงามดอกใหญ่ดอกหนา อุ้ย
เก็บง่ายพร้อมเนาะ
เก็บ ง่าย อู้เห็ดนี่ทำมาพอใหม่ๆก็สิคัก
รุ่นนี้คมบ่ต้องย่านแตกหน่อย
เบือนต้มโดด ต้มลงไปกระตา เป็นหลืบเป็นหลืบเลยครับ มื้อนี้ คือสิมานนั่นแหละมื้อนี้
หมาน
กันได้สองตาละมานแถมานว่า
หมานคือเก่า
มานคือเก่าเหมือนเดิม พูด คมลงไป
คมได้ก็บ่แตกบ่มน
โอ้ดอกงามอีหลี ปึ๊บ เต้นใส่กับปันนี่ คม ไปเบิ่งค้อนใหม่ พอนี่ค้อนหักใหม่หักครับผม ค้อนสี่ โอ้ ขาด
พอดีสุกเนาะจ้ะ
แม่ ดอกไงดีอยู่ครับผม งามพี่น้องเป็น
งาม เอาตัวนั้นก่อน เอาให้เบิด
เสียดายเนาะ
แม่นจ้ะ อู้ขอน
ยกขึ้นเบิ่ง แบกเมื่อนำบ่
ข้างในก็แม่น
ฮะ แบกเมื่อบ่น้องเพ็ญ งามคัก เก็บเลยไหม
อยากเก็บหยัดเลยก็ตาย
สอบบ่ ลายดอกอยู่ตัวล่ะ อุ้ยถ้าผลกับแม่น
แม่นเบิด ออกอีกได้นี่
ออกนี่ล่ะ จื้อไว้เด้อ จื้อซอยแน่ ถึงว่าปลายนี่ก็งามเด้อเห็ดคอนซี่เด้อครับ นั่นเอาดอกนั้นก่อนนั่นใหญ่ๆ พี่เบื้องซ้ายมือพี่
ตัวนี้บ่เอาดอก
เออเอาตัวบ่
หน่อยแฮะ
เออ
พี่อ้าย
เอามาเลย เก็บมาอีแม่ พี่มาทางไหน โอ้ในมันก็ออกตัว ในผู้ ระวังน้ำเด้อ น้ำเตย
ปลายขาว
โอ้ทางใน
งามแฮะ
เพิ่นบ่เอาเด้อครับ ครับผมได้เวลาอวยแล้วเด้อครับผม ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับเพิ่นเมียนถาเลย เพราะว่าผมยางน้ำกลนเพิ่น ผมแวะไปเบิ่งค้อนนะจักค้อนสองค้อน บ่ทันออกอยู่ครับ ถ้าพุ่นละน้ำหมอกน้ำข้างพุ่นละ รอบนี้เป็นเห็ดหลังเขียวเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับหลังเขียวปลายขาวเล็กๆน้อยๆครับผมบ่หลายแห้ง ครับรอบจะมานี่จะงามกว่านี้ครับผมเห็ดเพราะว่า ช่วงนี้ฟ้าครึ้มฝนตกดู เห็ดก็เลยบ่งามเท่าที่ควรแล้วก็บ่ทันโคบครับยังออกกระปิดกระปอยอยู่บ่ทันทั่วขอนปานใดเนาะ
จ้ะ
ครับออกฝ่ายหนึ่งบ่ออกฝ่ายหนึ่งจังซี่ครับผม ออกปลายบ่ออกต้นออกต้นบ่ออกปลายจังซี่ครับผมเห็ดช่วงนี้สิบ่ทันโอบกกว่าซั่นซะ คันช่วงน้ำหมอกนี่โอบกก มีขอนบินให้เห็นเลยครับแบบหนาๆแบบงามๆสวยๆเนาะ อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่เด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผม มื้อนี้หากอยู่หากินกะส่งหมานเต็มที่อยู่ครับได้สองกระตายใหญ่ๆ กระตาหนึ่งน้อยกระตาหนึ่งใหญ่ครับผมครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้สมคงมาตรปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ